ครับ สวัสดีนะครับครูเต้ครับผมนะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับที่เราจะมาสอนกีตาร์เพลงเทียนมีมี่นะครับนะฮะก็มี มีแฟนคลับใน YouTube นะครับท่านหนึ่งนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า ชอบนะครับชอบนะฮะก็เลย อยากรู้ว่ากีตาร์เพลงนี้เล่นยังไงนะครับอ่าคลิปนี้ก็จะสอนเพลงนี้โดยสอนตั้งแต่ basic จับคอร์ดนะครับแต่อุปกรณ์ที่คุณต้องมีก็คือกีตาร์ใช่ไหมครับโอเคครับตั้งสายให้ตรงด้วยนะ เทียนมีมี่นะครับก็มีทั้งหมดสี่คอร์ด ก็มีคอร์ด D นะครับคอร์ด D อ่ะ E minor A แล้วก็ B minor นะครับก็เพลงนี้ใช้แค่สี่คอร์ดเล่นสลับไปมานะครับทีนี้เราเริ่มจากคอร์ดที่หนึ่งก่อนนะครับคอร์ด D นะครับเริ่มจาก นิ้วชี้นะฮะ เส้นที่สามนะครับนับจากล่างนะครับช่องที่สองนะครับ แล้วก็นิ้วกลางสายหนึ่งช่องที่สอง นิ้วนางนะครับทีละ step นะนิ้วนางไปเดี๋ยวซูมนิดหนึ่ง นิ้วนางไปสายสองช่องสามโอเคแล้วเวลาดีดคอร์ดนี้เอาแค่สี่เส้นสี่เส้นนะครับคือตัดสองสายบนทิ้งนะครับจะได้เสียงที่ชัดเจน นะครับอ่าวิธีจับคอร์ดก่อนนะเดี๋ยวมือขวาเดี๋ยวสอนอีกทีครับ คอร์ด D โอเคคอร์ดที่สองคอร์ด E minor ครับคอร์ดนี้ง่ายสุดๆเลยนิ้วชี้นะครับ สายห้านะครับช่องที่สองก่อน แล้วก็นิ้วกลางไว้ช่องเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นสายสี่ครับโอเคก็จะเรียงแค่สองนิ้วอย่างนี้ง่ายๆนะครับ โอเคคอร์ดนี้ก็ดีดไปเลยหกเส้นนะครับ อ่าต่อมาเป็น A minor เอ้ยไม่ใช่ A minor สิ A นะครับก็นิ้วชี้อยู่ที่สายสี่ คอร์ดนี้จำง่ายนิดนึงแต่อยู่ที่ช่องสองหมดเลยเรียงเส้นนะครับสายสี่ สายสามสายสองโอเคแล้วดีดห้าเส้นครับอันนี้ห้าเส้นอ่าไอ้เส้นเส้นมือขวาจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับให้ดีดไปก่อนก็ได้ โอเคคอร์ดที่สามแล้วนะครับแล้วก็คอร์ดที่สี่คอร์ดที่สี่นะครับคอร์ดที่สี่จริงๆถ้าถ้าหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆจะถือว่าเป็นคอร์ดที่ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ลองลองจับแบบเต็มดูก่อนนะถ้าทำได้ก็ลองดูครับถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวจะมีแบบง่ายให้ นะครับนิ้วชี้อ่ากดเส้นห้าช่องสองอ่าขออนุญาตให้เห็นมือชัดขึ้นอีกครับ โอเค อ่ากดไว้ก่อนนะครับแล้วลองทำนิ้วทาบลงไปครับ นะฮะก็คือกดหมดเลยครับว่าทาบก็คือกดหมดเลยนั่นเอง ลองดูก่อนเอ้าอ่ะ โอเค ยากไปไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมให้แบบง่ายเลยเลยกันอ่ะตัดง่ายๆนะครับเอานิ้วชี้ เหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมสายห้าช่องที่สอง ทีนี้ให้ลงนิ้วกลางครับนิ้วกลางที่ สายสามช่องที่สองเหมือนกันอ่ะนิ้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้ละ นะฮะของส่วนของผมทำมุมไม่ชัดนิดนึงโอเค แล้วก็นิ้วนาง ลงตรงนี้ สายสองช่องที่สามครับ อ่าจะกดแค่สามนิ้ว แล้วตอนดีดก็คือให้ดีดตั้งแต่สายที่ห้าลงมานะฮะเสียงมันจะจะมีความคล้าย B minor นะครับอาจจะตัดตัดบางสายออก อ่า เสียงมันก็จะคล้ายๆนะครับ คล้ายๆ คือผมตัดแบบง่ายให้ก่อน เพราะว่าตอนเริ่มเล่นใหม่ๆในการทำนิ้วแบบนี้เนี่ยยากมากๆเลยนะครับ โอเค เราก็จะได้สี่คอร์ดแล้วนะ ใครดูไม่ทันก็คีย์นะฮะ ก็เอาเองนะฮะ โอเค อ่ะทวนให้ครั้งสุดท้ายครับ ก่อนที่จะเข้าเพลง คอร์ด D ครับ อ่า ซูมใกล้ๆเลย นะครับ D สี่เส้นนะครับ คอร์ด D ต่อมา E minor ครับ โอเค แล้วก็คอร์ด A นะฮะ แล้วก็ B minor โอเค สี่คอร์ดนะครับ ครับ ต่อไปเป็นวิธีเล่นมือขวานะครับ มือขวาเนี่ย จริงๆตอนแรกเนี่ย นะฮะ อ่ะ ก็คือจริงๆจะให้ดีดลงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าคิดว่าอาจจะง่ายไปนะฮะ เดี๋ยวลองเพิ่มเพิ่มเลเวลนิดนึงแล้วกันนะครับ เป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวดูช้าๆ สมมติผมจะยกตัวอย่างจับคอร์ด D ก่อนนะฮะ นะครับ ดีดขึ้นก็ดีด ดีด ดีด ดีดขึ้นก็ดีดไปเลยนะครับ บางทีไม่ต้องกังวล ตอนแรกไม่ต้องกังวลว่าดีดโดนกี่เส้นนะครับ จริงๆคอร์ด D ก็เอาแค่สี่ แต่ถ้าแรกๆไม่ได้ก็จะดีดหมดก็ยังโอเคครับ อ่า สมมติดีดหมด นะฮะ เสียงมันก็จะชัดน้อยลงหน่อยนะครับ แต่ก็ทำได้เหมือนกัน โอเค นะครับ ช้าๆ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลงนะครับ สังเกตว่าตรงไหนติดกันนะฮะ ให้สังเกตว่าตรงที่เป็นลงกับขึ้นเนี่ย มันจะต่อกันเลยนะครับ สังเกตอีกครั้งหนึ่งฮะ ลง ลง ขึ้น มันจะเว้นนิดนึงนะครับ ดูอีกทีฮะ ลง ลง ขึ้น เว้น ขึ้น ลง นะครับ บางคน คน บางทีผมจะสอนนักเรียนว่าให้พูดคำว่าเว้นด้วยนะครับ จะได้กะช่วง ช่วงว่างถูก ลง ลง ขึ้น เว้น ขึ้น ลง นะครับ ช้าๆอีกครั้งหนึ่งฮะ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองซ้อมดูช้าๆเนาะ นะครับ นี่คือวิธีของการดีดมือขวา อ่ะลองดูคอร์ดอื่นบ้าง แล้วถ้าคอร์ดอื่นเป็นยังไงเหมือนกันไหม คอร์ด อ่ะยกตัวอย่างคอร์ด E minor ครับ อ่า คล้ายๆกัน คอร์ด E minor นี่ก็ดีดทุกสายได้เลยครับ ง่ายหน่อย อ่า ช่วงที่เป็นลงขึ้นกับขึ้นลงดีดต่อกันนะครับ ไม่ต้องเว้นช่วงเนาะ สังเกตดีๆนะ ช่วงนี้ผมดีดลงขึ้นกับขึ้นลง ครับผม อ่า คอร์ด A บ้าง เสียงเป็นยังไง นะครับ แล้วก็ B minor นะครับ อ่า ลืมบอกว่าเพลงนี้อยู่ในคีย์ D นะฮะ อ่า ถ้าคนถามว่า เอ้ย เพลงนี้คีย์อะไร อ่า เป็นความรู้ทฤษฎีนิดนึงก็คือคีย์ D นะครับผม อ่า ทีนี้ มือขวานะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงได้แล้วเนาะ ต่อมาก็จะเป็น นะครับ ทีนี้เรื่องของคอร์ดเพลงนะฮะ แนะนำว่าอาจจะหาคอร์ดในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าเทียนมีมี่นะฮะ แล้วก็เว้นวรรคก็ได้ไม่เว้นก็ได้ แล้วก็เขียนคำว่าคอร์ดใน Google ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เห็นคอร์ด ผมก็จะพูดคร่าวๆ อาจจะไม่ได้โชว์คอร์ดในในในคลิปนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค ในช่วงแรกนะครับ ผมจะก็จะไล่ตั้งแต่ intro นะครับ ที่เป็นเสียง ตื้อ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 นะฮะ เสียง intro ตอนแรกก็จะดีด main หลักก็คือจะดีดลงลงขึ้นขึ้นลงตลอดนะครับ ทีนี้ตำแหน่งคอร์ดเดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มให้ในคลิปก็ได้ครับ เดี๋ยวใส่คลิปไปแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่งงนะครับ ไปด้วยกันช้าๆนะครับครับช่วง intro นะครับ intro เพลงคือตอนต้นเพลงนั่นเองนะครับ ช่วงดนตรีตอนแรกก็จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนะครับ โดยมีคอร์ดแค่ D กับ A นะฮะ ก็เดี๋ยวตามที่ตามที่เห็นในคลิปนะครับ ก็จะมีห้องแรกเป็น D ใช่ไหมครับคำว่า หนึ่ง ห้องเล่นยังไงนะครับ หนึ่ง ห้องก็คือการดีดลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ นับเป็น หนึ่ง รอบนะครับ เพลงนี้จริงๆในในคลิปที่ผมเล่นกับป้าเซียมนะครับ ที่ป้าเซียมเป็นคนร้องเนี่ยก็จะ เป็นเวอร์ชันที่ใกล้เคียง original หน่อยคือความเร็วจะค่อนข้างเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ที่ตอนที่สอนดีดเนี่ยค่อนข้างช้านะฮะ โอเค ทีนี้ในช่วงแรกเดี๋ยวผมผมจะเล่นให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่อธิบายอะไรนะ อ่าสังเกตว่าจะมี ทั้งหมด สี่ ช่วงนะครับ ก็คือ สี่ ห้อง ห้องแรกก็เป็นคอร์ด D ลง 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 ขึ้น ขึ้น ลง สอง เป็น A ครับ แล้วกลับมา สาม กับ สี่ เป็น D นะ ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น ขึ้น ลง อ่า แล้วก็จะเข้าท่อนร้องต่อครับ ช่วงต่อไปก็จะเป็นท่อนร้องตอนแรกนะฮะ เนื่องจากภาษาจีนไม่ค่อยได้นะ อาจจะอ่ะเป็นเป็นภาษาอ่านกันนะฮะ ร้องเพลงนี้ยังร้องไม่ค่อยเป็นนะฮะ อ่ะ โอเคครับ เราจากท่อนแรก เทียน มีมีอ่าดัดเสียงใครผู้หญิงเล็กน้อยเทียน <laughs> ไม่เอาเสียงธรรมดาแล้วกันนะเอาเสียงผู้ชายฮะที่เทียนมี มี นะครับ ก็จะเริ่มด้วยคอร์ด D สองห้องนะครับหรือช้าห้องหนึ่งเหมือนเดิมครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงนับเป็นหนึ่งห้องครับ เทียนมี มี อ่าพอครบพอครบแล้วนะฮะต่อด้วยคอร์ด E minor อันนี้ E minor กับ A จะเล่นประมาณเขาเรียกว่าห้องเดียวกันอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ วิธีเล่นถ้าเป็นคอร์ดห้องเดียวกันนะครับ ผมจะขีดแบ่งไว้ว่าอยู่ห้องเดียวกันเนาะก็ให้เล่นดีดลงสองทีต่อกันนะครับ คอร์ดละสองทีนะดูดีๆนะครับ อ่าผมก็จะเล่น E minor สองครั้งก็คือลงสองครั้งแล้วก็ A อีกสองครั้งนะฮะ อ่าถ้าผมเล่นต่อจากช่วงแรกนะครับ เทียนมี มี นีเซลนะครับดื้อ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 ก็คือเข้าเข้า D ต่อนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วไหนที่เราเฮ้ยผมที่ในคลิปนะครับผมจะกรอบคอร์ดไว้สองคอร์ดอยู่ด้วยกันนะครับแสดงว่าดีดแบบนี้นะครับคือลง ลงคอร์ดละสองครั้งนะฮะต่อกันเลยแล้วก็เข้าห้องต่อไปได้เลยนะครับวันนี้ผมจะขยายมากขึ้นนะฮะเล่นจากกลับไปช่วงแรกอีกครั้งนะฮะ หมายถึงว่าตอนร้องนะครับตอนร้องละ เด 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 เตเด เตเตเดเด เตเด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 เตเตเดเต เตอ่านี่จะมี B minor เข้ามาครับ B minor ก็จับอย่างที่อย่างที่เรา คุยกันตอนแรกนะครับ ประมาณนี้นะนะครับ เราพยายามดีดอย่าไปโดนสายหกจะดีมากๆนะครับ เสียงก็จะได้ชัดขึ้นนะครับ ตอนกดออกแรงนะครับ อย่าลืมเอานิ้วโป้งช่วยดันข้างหลังนะ โอเค ผมต่อไปกี้เลยนะเตเด เตเต เด เด อ่านี่จะเป็นช่วงแรกนิดหนึ่งนะฮะช่วงต่อท่อนต่อไปครับท่อนต่อไปก็จะร้องคล้ายๆเดิมใช่ไหมครับคอร์ดก็คล้ายเดิมเช่นกันครับอ่าดูช่วงต่อไปนะช่วงที่เขาร้องว่าจ่ายนาลีนะครับอ่า เต เด เด เต เด เตเตเด เด เตเด เด เดเด เดเดเด เด เต เดเดเตเดเต เต เด เตเดเด เต เตเดเต อ่านี่คืออีกท่อนหนึ่งนะครับขออนุญาตไปไวนิดนึงนะฮะค่อยๆไปด้วยกันทีละช่วงแล้วกันนะครับ ท่อนต่อไปอ่าท่อนต่อไปก็จะจะเป็นท่อนที่ร้องหม่งหลีนะครับคราวนี้ก็จะเป็นช่วงของคอร์ด B minor อ่าท่อนนี้จะเป็น B minor จะเริ่มเด่นในท่อนนี้นะครับ อ่า นะครับเริ่มเลยนะครับเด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  เดเด เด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  อ่านะครับต่อไปซื้อนี่นะฮะช่วงซื้อนี่ก็จะมีลูกเล่นลูกเล่นเล็กน้อยนะครับซึ่งซึ่งเราจะสามถ้าเราไม่เล่นตรงนี้นะครับเราสามารถดีดลงลงขึ้นลงต่อได้นะครับแต่ตรงนี้ไม่ยากเกินไปเดี๋ยวผมผมลองดูนะฮะลองสอนให้ดูครับ อ่ะทีต่อจากตื้อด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 ื้ออ่ะเราไปพอซื้อนี่ซื้อนี่จับคอร์ด A ครับแล้วก็เบรกสายแบบนึงอ่ะคือหยุดแป๊บนึงนะฮะ อ่ะ ซื้อนี่ ซื้อนี่ เตเดเดเตเดเต อ่าไอ้ตรงซื้อนี่เมื่อกี้ผมก็แค่เบรกก่อนซื้อนี่ก็คือหยุดแล้วก็ตึกตึกตึกจับคอร์ด A แล้วก็เล่นสามครั้งนะครับตึกตึกตึกนะเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับซื้อนี่ ซื้อนี่ อ่าเอามาไอ้พวกอ่าเล่นอย่างนี้สองรอบนะครับซื้อนี่ เตเด เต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  อ่าเมื่อกี้ผมผมเล่นอาจจะไม่เหมือนเพลงเป๊ะนะผมทำให้มันง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เล่นได้ง่ายที่สุดแล้วเนาะอ่ะอีกทีนะฮะซื้อนี่ ซื้อนี่ เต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  อ่าเมื่อกี้ขอหลังจากซื้อนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดซื้อนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมดีดลงอีกสองครั้งตึ๊ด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 แล้วค่อยลงลงขึ้นขึ้นลงลง นะฮะ อ่าผมสโลว์อีกครั้งนะไอ้ตรงซื้อนี่นะครับซื้อนี่ ซื้อนี่ ซื้อเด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 ลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็แถมลงอีกครั้งหนึ่งฮะลง อันนี้ก็จะมีเสียงลูกเล่นนะครับถ้าใครสังเกตในคลิปในคลิปทีนี้ที่ผมเล่นก็จะมีลูกเล่นเป็นเบสนะครับเล่นลายเล่นเขาเรียกเล่นส่วนของเบสเข้ามาครับพอหลังจาก A สุดท้ายเมื่อกี้ที่ผมทิ้งไว้ก็จะมี นะครับก็อ่าเขาจะมีเบสส่งเข้ามาคือโน้ต สายห้านะครับสายเปล่าเลยดีสายห้านะครับดึง แล้วก็ช่องที่สองครับ ด้วยนิ้วชี้นะครับแล้วก็ช่องที่สี่ครับนิ้วนางก็ได้ นะครับแล้วพอเล่นตรงนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวลองเล่นต่อกันนะครับ ให้เข้าคอร์ด D ทันทีครับ โอเคไหมฮะตึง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 ก็คือพอเข้าคอร์ด D ตรงนี้ก็จะเป็นท่อนที่เขาร้องว่าจ่ายวนมาจ่ายหน้ารีใหม่นะฮะ โอเคซึ่งหลังจากนี้นะครับท่อนก็จะวนนะครับวนในแบบที่ผมสอนในตอนแรกๆนะฮะในช่วงแรกนะฮะตั้งแต่แรก นะครับ อ่ะก็สรุปสรุปเป็นท่อนประมาณนี้ก่อนนะครับครับก็ทั้งหมดนะครับสามารถไปดู รวมๆเนาะที่ผมเล่นทั้งหมดได้ในในคลิปในคลิปกับที่เล่นกับป้าเซียมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมให้ลิงก์ด้านล่างไว้นะฮะนะครับสามารถตามดูแต่ละท่อนนะครับโอเคเพลงที่ผมเล่นอาจจะเร็วนิดนึงแต่ค่อยๆฝึกนะครับช่วงแรกอาจจะยากที่มือขวานิดหน่อยที่มันต้องลงลงขึ้นเอ้ยลงลงขึ้นขึ้นลงตลอดเวลานะครับอาจจะมีพักบางช่วงที่มันลงสองคอร์ดที่ผมบอกไว้นะฮะ โอเคส่วนมือซ้ายจริงไม่ยากอะไรเลยครับไม่ยากเลยอาจจะมี B minor ซึ่งซึ่งโอเคครับอนาคตก็เดี๋ยวพอจับแบบนี้เป็นนะครับ แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสอนในโอกาสต่อไปแล้วกันนะฮะ ครับผม งั้นก็ฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ นะครับ อยากจะพูดคุยนะฮะก็เดี๋ยว add ไลน์ด้านล่างเนาะผมจะให้ไลน์ไว้ครับสามารถพูดคุยสอบถามได้ตรงไหนผมพูดไม่เคลียร์ไม่เข้าใจนะครับก็ถามย้ำกันอีกครั้งได้ครับ แล้วก็อยากให้ นะครับสอนเพลงอะไรเพิ่มนะฮะได้หมดนะครับเพลงเก่าเพลงใหม่เนาะแต่ถ้าเพลงเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามหาคอร์ดให้บางคนเพราะบางคนก็พยายามอยากเล่นเพลงเก่าอย่างลูกศิษย์ผมครับป้าเซียมนะฮะมีเพลงให้ผมเล่นเยอะมากเพลงสมัยก่อนนะครับผมก็ต้องแกะให้ก่อนนะใช้เวลานิดหน่อยแต่จัดให้ได้นะครับยินดีครับ แล้วก็ส่วนใครนะครับที่นะฮะต้องการ เรียนนะครับเรียนกีตาร์กับผมนะครับก็ ช่องทางด้านล่างเนาะแล้วคุยกันครับผมอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับ โอเควันนี้คุณเต้ลาไปก่อนเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับขอบคุณมากครับ